สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง FC ช่องครูตั้มนครินทร์นะครับมื้อนี้ ผมมีโอกาสนะครับได้มา คุ้มรองนะครับศิลปินนะครับ สุภกิจต้นแก้วนะครับ มาหอดอาณาจักรของ อาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกอัดเสียงนะครับผู้เฮ็ด ผลงานเรียบเรียงนะครับ ผลงานเพลงฮักล่าที่ผาแต้มนะครับหรือว่าผลงานเพลงก่อหลองก่อล่ำนะครับให้ศิลปินดังๆหลายผู้หลายคน มาถึงอาณาจักรเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับไปเยี่ยมชมครับ ครับฮอดถึงสถานที่เรียบร้อยครับในตอนนี้ นะครับพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ ที่บ้านอาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกอัดเสียงนะครับ พอดีทราบข่าวว่าเพิ่นเฮ็ด เวทีเครื่องเสียงนำครับพี่น้อง น่าจะแม่นรถ ขนเวทีครับ ตอนนี้ก็เป็นเฮือนซ่านบ้านซองอาจารย์วิทย์นะครับเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องซ้อมครับพี่น้อง ตรงนี้น่าจะเป็นห้อง ซ้อมดนตรีหรือ ห้องส่วนตัวครับ ถึงเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับถึงแล้วครับพี่น้องนะครับห้องอัด เด็กบ้านนอกอัดเสียงนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปข้างในครับ
มีคน
สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์วิทย์ครับ
โอ้ยเด้นางมางานน้องสุขีกินดองได้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์วิทย์ครับผม
สวัสดีครับผม
นะครับตอนนี้อยู่ในช่องครูตั้มนครินทร์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อนี้บ่ได้พ้อกันโดนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
สบายดีบ่
สบายดี ว่ามีแต่เงินใส่
อ๋อตอนนี้เฮ็ดผลงานเพลงผู้ใดครับนี่กำลังเฮ็ด
มีงานส่งวิเชียรครับ
อ๋อวิเชียรเฉลิมผลงานเพลงใหม่เพิ่นบ่ครับเป็นในรูปแบบของกลอนลำเนาะ
เออครับ แม่นครับผม เป็นงานวิเชียร
มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับโอกาสดีในที่ท่องนะครับโดนๆเทื่อได้พ้อกันนะครับถือว่ามา ว่าง่ายว่ามาจอยความ เรื่องเพลงนะครับจอยเรื่องเพลงนะครับหรือว่ามาคุ้มร้องศิลปินหมอลำนะครับท่านหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังนำกลมาอยู่ครับตอนนี้ โดนๆได้พ้อกันเทื่อกับอาจารย์วิทย์นะครับ นี่ครับคือบรรยากาศนะครับขออนุญาตก็ได้อาจารย์เด้อ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ขอรีวิวนะครับ
ครับผมเอาเลยครับ
นี่ครับคือบรรยากาศนะครับห้องอัด ของอาจารย์วิทย์นะครับ ถือว่าเป็นอาณาจักรของเพิ่นนะครับที่
ปลูกจังน้อยครับบ่จังน้อยดอกหลายเลยแหละ กันสะอาดหลายมันคิดงานบ่จ้ะ
<laughs> เป็นเรื่องปกติครับ <laughs> เพราะว่าทั้ง ว่าสิเป็นชิ้นดนตรีนะครับเพื่อสิเอามาอัดนะครับแต่ละชิ้นนะครับก็มี กีตาร์ก็หลายตัวครับว่าสิเป็นกีตาร์ไฟกีตาร์โปร่งครับพี่น้อง นี่นะครับสุดยอด ห้องอัด นะครับอาจารย์วิทย์ ผู้เป็นเฮ็ดผลงานเพลงดังหลายเพลง นะครับเพลงหยังแหน่อาจารย์ครับ
อู้จักสิว่าเพลงใด
กันหลายผลงานเพลงอยู่เนาะนะครับถือว่าประสบผลสำเร็จในชีวิตอยู่เด้
เนี่ย
นะครับ
อืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออคือรถใครบ่
ถือว่าประสบ เรื่อยๆนะครับคือรถขายอวงหัวหน้า
จักสิว่าเพลงใดเนี่ยจักสิว่าหมอลำจักสิว่าอินดี้
ครับ ผลงานกลอนลำ ก็หลายกลอนอยู่ นี่นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้คือฟ้าฝนอาจสิเป็นใจอยู่ครับเพราะว่ามันฝนมันตกไปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ยตรงนี้ว่า
ตกไปแน่แล้ว บางตอนมาแถวศรีสะเกษแถวอุบลก็ตกคักคือกันเด้
ว่า
นี่มันกำลังมาซ่าช่วง กำลังสิเข้าม่วง
อ๋อ
แต่ว่าช่วงศรีสะเกษนี่ พามาเลยตอนเช้า
อืม
แต่ก่อนคือมาคือจังส่งบ่ไกลปานนี้บัดมาอีกรอบนี้คือจังส่งไกล
ไม่คืออะไร จำเก่าเลย
<laughs> มาตั้งแต่งานแต่งวันนี้แล้วก็มางานมาไอ้ตาเพลงไอ้ตาอีกทีหนึ่งเนาะ
อ่า
แม่น แต่ตอนนั้นรอบนั้นว่าคือจังบ่ไกลปานนี้บัดคือจับ GPS ทางนี้คือจังส่งคือสิไกลๆกว่าเก่า
เออไกลอยู่ว่ะ
<laughs>
โอ้ ที่เราที่ด่ามากหรอเนี่ย
บ่ยากดอกอาจารย์ครับเดี๋ยว จะค่อยอันนี้เพิ่นเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิ เอาหยังหมู่นี้มากิน สุภกิจต้นแก้ว
อืม
นี่ครับคือบรรยากาศนะครับเนาะ โดนเทื่อได้พ้อกันครับขออนุญาตรีวิวทางในเด้ออาจารย์เด้อ
เอาเลยครับเอาเลยครับเปิดไฟเลยครับไฟ
ด้านในครับพี่น้องครับ ใส่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับคือบรรยากาศด้านในครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด ห้องอัดอาจารย์วิทย์เด็กบ้านนอกอัดเสียงนะครับ
ตาพังฝืนใจย่างมาส่งหักอาย จงแขนผูก อวยพรส่งทาง
นี่ครับโอ้โหวตก็หลายอันพี่น้องทั้งโหวตทั้งแค้นครับ
มาส่งผู้สาว
นี่ครับ
ให้เขา
นี่ครับ ข้างล่างมีฮอตแอคคอร์เดียนครับพี่น้อง แอคคอร์เดียนแล้วก็กีตาร์ ตัวนี้มันกีตาร์ครับตัวนี้ <coughs> เป็นพิณครับพิณโป่งพิณโป่งแล้วก็แคนครับ อันนี้น่าจะเบสครับพี่น้อง เบสทั้งคีย์บอร์ดครับ นะครับสุดยอดห้องอัดนะครับถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับเนาะ ถือว่าเฮ็ดผลงาน เพลงหลายๆเพลงนะครับดังนะครับเป็นพลุแตกหลายผลงานเพลง บ่ว่าสิเป็นผลงานกลอนลำก็แล้วแต่นะครับเสียแฟนคืนฟังลำ เพลงนางฟ้าสารพัน สิฮิน้องบ่ใจสิเพ โอ้ยหลายครับหลายผลงานกลอนลำหลายผลงานเพลงแฮงพี่น้อง ถือว่าประสบผลสำเร็จของอาจารย์วิทย์นะครับตั้งแต่ฮู้จักกันกับเพิ่นใหม่ๆตั้งแต่เพิ่น หัดเรียบเรียงดนตรีใหม่ๆนะครับฮู้จักเพิ่นโดนเติบแล้ว แต่ว่าก็โดนๆได้มาพ้อกันเทื่อครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็สิมีรูปนะครับของ แฟนอาจารย์นะครับ มื้อคืนตกบ่อาจารย์ครับฝนมื้อคืน ฝนตกบ่ครับมื้อคืน
ขึ้นบ่เมื่อคืนตกอยู่เลย
แม่น
สองสามมื้อตกคักอยู่
ได้กินอึ่งนำเขาแล้วบ่
ได้อยู่เขาเอามาฝากอยู่
บ่
อืม ไปกินเทื่อเดียว
ช่วงใหม่ ฝนใหม่ฝนใหม่ครับ แต่เวลาฝนตกนี่เสียงเข้าบ่อาจารย์
ก็เข้าอยู่เดะ
เข้าอยู่ถ้าแม่นฝนแฮงๆเนาะแต่คันฝนรินก็บ่ปานใด
แม่นแห้ง แม่นฝนรินบ่ปานใด
นี่ครับคือบรรยากาศการทำงานของอาจารย์ครับ ลายดนตรีนี่ใส่เองเบิดเลยบ่อาจารย์ครับ
ใส่เองครับ
ใส่เองเบิดทุกอย่างเลย โอ้ มาตรฐานเนี่ย เคยเห็น ตั้งแต่อัน เฮ็ดผลงานเพลงแต่กี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
จักปีก็คืนหลังฮู้จักกัน
โอ้ย
หลายปีเนาะ
จักปีแล้วมันสิพอ20แล้วบ่
<laughs> ตั้งแต่ห้องอัดอาจารย์จูนบ่
เออแม่น20 กว่าปี
อาจารย์จูนอาจารย์โจแม่นบ่
แม่น
ทั้งอาจารย์จูนอาจารย์โจแล้วผู้ใดเนี่ยเนาะซุม อาจารย์นาคินเนาะ
แม่น
ยังมาส่งหักพาย จมแขนผูกฝ่าย
นี่คือเสียงของ
อวยพรส่งท้ายหักน้องกับเขา
วิเชียรชัยเลิศนะครับ
มาเด้อขวัญเอ้ยเขาเอิ้นรับเคยอายให้บ่เศร้า ห่วมพาขวัญ
ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สักก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
น้ำตาพังยาว
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับในช่องครูตั้มนครินทร์นะครับขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมาเบิดสุขุสุขคนนะครับสำหรับมื้อนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ซะก่อนครับขอบคุณครับ